สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับวันนี้นะครับผมมีน้ำหอมตัวหนึ่งที่มีความตื่นเต้นมากๆนี้ทุกคนตื่นเต้นจริงๆจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมซึ่งถ้าคุณเห็นตรงนี้ผมไม่ได้เป็นตากุ้งยิงแล้วก็ไม่ได้เป็นตาอักเสบแต่อย่างใดนะครับเป็นเรื่องปกติที่ใส่แว่นเพราะว่าน้ำหอมที่จะเอามารีวิวในวันนี้เขาใส่แว่นทุกคนทุกคนงงว่าเฮ้ยน้ำหอมแม่งอะไรวะใส่แว่นซึ่งมันมีจริงๆทุกคนถ้าคุณคิดเล่นๆขึ้นมาในหัวสมองติ้งๆนิดนึงอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่ามันมีน้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนั่นก็คือน้ำหอมของ Paco Rabanne ทุกคนซึ่ง Paco Rabanne วันนี้เป็นน้ำหอมตัวใหม่ล่าสุดของเขานะครับในเมื่อผมมีไอ้ตัวนี้อยู่ในมือนั่นก็คือ Paco Rabanne Phantom นะครับผมตัวนี้เป็นตัวผู้ชายทุกคนถ้าคนดูจากลักษณะทางกายภาพอ่ะก็จะมโนจิตว่าเขาเป็นน้ำหอมแบบผู้ชายประมาณนี้ซึ่งก็มีตรงนี้เหมือนเป็นแว่นนะครับซึ่งก็เป็นดวงตาของหุ่นยนต์นั่นแหละทุกคนแต่ทีเนี้ยวันนี้เขามีน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ผมต้องพูดว่าผมตื่นเต้นมากและ pre-order มาในราคาที่ส่วนตัว ห้าสิบมิลลิลิตร ในราคาแบบเกือบ ห้าพัน นะ <laughs> ก็คือสูงอยู่นะกับการ pre-order มาแต่ประเด็นก็คือแบบเรามีความตื่นเต้นขออนุญาตถอดแล้วกันนะครับ คือเราอ่ะอยากได้คือเราเห็นครั้งแรกของพูดตามตรงนะผมเห็นตอนที่เขาประกาศมาครั้งแรกอ่ะว่าจะมีน้ำหอมตัวนี้ออกมาขายอ่ะผมตื่นเต้นมากทุกคนแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งอยากได้ว่ะมันสวยมากๆแต่ก็มีความรู้สึกในใจลึกๆว่ามึงถ้ามันเป็นกลิ่นประมาณเนี้ย กูจะทำยังไงทุกคน <laughs> คือถ้ามันเป็นกลิ่นแบบ Paco Rabanne Phantom อ่ะฉันจะทำยังไงแต่ว่าอ่าโอเคพอไปอ่านโน้ตดูโน้ตแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเออกลิ่นมันคงไม่เหมือนกันหรอกดังนั้นนะครับผมเรามารับรู้โน้ตของ Paco Rabanne ที่ชื่อว่า Fame กันครับทุกคนเอาจริงนะเห็นอย่างเงี้ยคุณนึกถึงอะไรให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็พิมพ์เลยนะครับจะยื่นไว้ตรงนี้แล้วก็อ่านโน้ตของมันนะครับสำหรับ Fame ของ Paco Rabanne นะครับออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโน้ตมันจะเป็นโน้ตโน้ตเดียวเลยไม่มี top note ไม่มีโน้ต base note นะครับมีกลิ่นของ mango อ่ะเฮ้ยมะม่วง sandalwood jasmine vanilla แล้วก็ olibanum ทุกคนถ้าฟังจากโน้ตของมันอ่ะเราจะนึกถึงความแบบว่าแอบมีความ fruity แอบมีความเหมือนหวานแล้วก็มีความไม้มีความวานิลาแต่กลิ่นจะเป็นแบบนั้นไหมเราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมเฮ้ยอ่ะทุกคนนึกถึงอะไร Lady Gaga ไหมอัลบั้ม Fame อ่ะอัลบั้มแรกของ Lady Gaga เออประมาณนั้นอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ สำหรับ Paco Rabanne ตัวนี้ครับผมขออนุญาตฉีดที่แขนด้านซ้ายของผมเลยนะครับหนึ่งสองสามปึ้ง อู้ Fame โอเค อยู่คาดหวังถึงอะไรก่อนคือสิ่งแรกอ่ะผมเห็นโน้ตแหละผมมีความรู้สึกว่ามึงกลิ่นมะม่วง มันต้องเป็นกลิ่นมะม่วงมันต้องเป็นอารมณ์แบบอย่างน้อยอ่ะถ้าเป็นมะม่วงฝรั่งใช่ไหมเราจะนึกถึงความมะม่วงที่มีความมะม่วงน้ำกะทิอ่ะอารมณ์แบบว่า butterfly แบบข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนั้นนะ mango sticky rice อะไรอย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นเป็นแบรนด์ไทยแต่อันนี้เป็นแบรนด์ฝรั่งเพราะฉะนั้นเราก็จะจินตนาการถึงประมาณนี้สำหรับมะม่วงแล้วก็นึกถึงอ่าน้ำหอมของ Dolce Gabbana ที่เป็นสีเหลืองดอกไม้อ่ะคุณแต่ว่าอันเนี้ย คือฉีดมาตอนแรกผมพูดตามตรงเลยนะ ผมไม่รู้สึกถึงความเป็น mango เลยทุกคน คือแบบมึง mango อะไรวะ mango อีหยังวะอะไรอย่างเงี้ย เอามันเป็น feel นั้นเลยแบบว่า มึงมันไม่ mango มันไม่ใช่มะม่วง แต่ว่า ถามว่ามันมีกลิ่นอายของมะม่วงไหม ถ้าคุณอ่านโน้ตอะถ้าคุณรู้โน้ตอะเราจะพยายามจินตนาการให้นึกถึงมะม่วง ซึ่งก็นึกถึงได้จริงๆครับ แต่เป็นมะม่วงที่อยู่ในเชิงแบบว่า คุณเคยเห็นมะม่วงที่มันแบบมะม่วงที่ไม่ค่อยมีกลิ่นปะ มะม่วงที่ไม่ค่อยมีกลิ่น มะม่วงที่มีความจืดจืดนิดนึงอ่ะ และเป็นมะม่วงที่มีความสีก่ำก่ำก่ำจนมันไม่มีกลิ่นแล้วทุกคน ผมไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามะม่วงอ่ะ ส่วนตัวผมมองว่ายิ่งมันก่ำเท่าไหร่แบบแช่เย็นนานเท่าไหร่อ่ะ กลิ่นมันจะยิ่งน้อยลง ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบนั้น แต่ให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นแบบ น้ำผลไม้ทุกคน มาตอนแรกอาจจะเป็นแบบอารมณ์แบบน้ำผลไม้นิดนึง มีความเหมือนกับใส เหมือนกับกังวาน เพราะฉะนั้นการกระจายตัวในช่วงแรกนะครับ เป็นมวลให้เราได้กลิ่นอยู่ในระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่ใช่เป็นมวลแบบ อ่า สุดแขน เหมือนกับ Dior Sauvage อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับผม แต่จะเป็นมวลแบบประมาณเนี้ยรอบตัวได้กลิ่นครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง มันจะได้กลิ่นครับ ถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์หน่อยก็อาจจะไปถึงสามชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะ ที่เราพอที่จะได้กลิ่นอยู่บ้าง แล้วคนรอบตัวได้กลิ่นเนาะ แต่พอมันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะหนึ่งทุกคน กลิ่นเขาจะเริ่มมีความตีความเป็น jasmine แล้วก็ sandalwood ให้เราได้กลิ่นครับ ดังนั้นกลิ่นมันจะเริ่มนุ่มขึ้นละมุนขึ้นในช่วงหลังๆ ตอนแรกจะมาแบบ สดชื่น แต่ก็จะบอกว่าสดชื่นแบบจัดเต็มไหมมันก็ไม่ใช่ มันเป็นสดชื่นแบบนวลๆมันเป็นเหมือนกับน้ำผลไม้ที่แบบบอกว่า fruity ไหมก็ก็ fruity แต่ว่ามันมันไม่ใช่ fruity แบบ fruit salad อะไรอย่างนั้นอะถามถึงความเป็น mango ไหมก็อย่างที่ผมบอกไปเป็นแบบ mango แบบ mango จืดๆอะประมาณนั้นทุกคน แต่หอมดีละมุนดีสำหรับน้ำหอมตัวนี้ผมพูดตามตรงนะ ฉีดมาตอนแรกอะปึ้งแรกอะผมนึกถึงสิ่งนี้แหละครับปึ้งมีความคล้าย Marc Jacobs Perfect ในตอนที่ฉีดมาครั้งแรก แต่ Marc Jacobs Perfect เนี่ย เขาจะมีความฮึบ ของกลิ่นมากกว่า เขาคือมีการกระจายตัวของกลิ่นมากกว่า เขาจะมีการแสดงตัวของกลิ่นที่รุนแรงมากกว่า Paco Rabanne Fame นะครับผมตัว Fame เนี่ยเขาจะเป็นอย่างที่ผมบอกเลย มันจะไม่ได้แสดงตัวมากขนาดนั้น แต่ Fame เนี่ยฉีดไปครั้งแรกแอบนึกถึงตัวนี้เหมือนกัน แต่เป็นตัวนี้ในเวอร์ชั่นที่มารวมร่างกับ Gucci Floral ทุกคน คือมันไม่ได้เหมือนนะ แต่ว่ามันเหมือนกับเอาสองตัวเนี้ย มาทุบใส่กันแล้วใส่ความเป็นมัสใส่ความเป็นวานิลาลงไปในกลิ่นครับ แล้วก็กลายมาเป็น Fame ตัวนี้นะครับผมโอเคเอาอย่างนี้ละกันสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ ถ้าถามว่าสองคนนี้มันมีความใกล้เคียงกันไหมบอกเลยนะครับว่าถ้าพูดถึงการเอามาใช้งานจริงๆอ่ะผมเชียร์ตัวนี้มากกว่า เพราะมันใช้งานได้ง่ายมากกว่า
Uh-oh.
เป็นกลิ่นที่อาจจะรู้สึกว่าช่วงหลังๆของ Fame นะครับผมมันจะมีความเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นของความเป็นแบบวานิลาวานิลา มันจะกลิ่นออกแนวเหมือนกับน้ำหอมของเซเลบเหมือนอารมณ์แบบ Britney Spears Fantasy ประมาณเนี้ยสำหรับ Fame นะครับ คือน้ำหอมช่วงหลังๆอ่ะกลิ่นจะเป็นอารมณ์แบบ Britney Spears Fantasy ช่วงท้ายๆของมันนะนี่คือกลิ่นของ Fame เลย แต่สำหรับ Paco Rabanne Phantom อ่ะสิ่งที่คุณจะได้จากน้ำหอมตัวนี้ก็คือหนึ่งแหละ ถ้าคุณอ่านจากโน้ตมันมา ถ้าพูดถึง Paco Rabanne Phantom อ่ะกลิ่นเขาจะออกแนวแบบ top note lavender lemon zest Amalfi lemon middle note เป็นกลิ่นของ lavender apple smoke earthy note patchouli แล้วก็ base note เป็นกลิ่นของวานิลา lavender vetiver แต่ที่คุณฟังมา Paco Rabanne Phantom คุณเข้าใจไหมครับว่ามันมีความเป็นลาเวนเดอร์และมีความเป็นวานิลารองท้ายสำหรับ Paco Rabanne Phantom ดังนั้นอ่ะ Phantom กับตัวนี้มีความเหมือนกันก็คือเขาจะมีความเป็นวานิลา แต่ไอตัว Phantom ของผู้ชายเนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่าถ้าคุณเกลียดกลิ่นลาเวนเดอร์คุณอาจจะช็อกได้เพราะลาเวนเดอร์มากับกลิ่นของเลมอนชัดมากในทุกช่วงของการกระจายตัวนะครับก็เลยทำให้ตัวนี้กลิ่นแอบใช้ยากนิดนึงตัวนี้จะมีความใช้งานง่ายมากกว่า แล้วพูดถึง packaging ทุกคนถ้าคุณซื้อมาแล้วแบบว่าเอามาวางไว้อย่างเงี้ย น่ารักมากทุกคนอันนี้แบบว่าพี่หมื่นเนาะอันนี้ก็แบบว่าการะเกดใช่ไหมแม่เกสรแม่เกสรแล้วการจะได้อินเทรนหน่อยสำหรับบุพเพสันนิวาสและนี่ก็คือแบบ มึงลูกมันพ่อแม่นอนอย่างเงี้ย <laughs> เป็นความรู้สึกประมาณนั้นโอเคกลับมาสู่ Paco Rabanne Fame กันต่อนะครับผมอ่ะ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะไม่ได้บอกว่า Paco Rabanne Fame ตัวนี้เหมือนกับกลิ่นของอ่า Marc Jacobs Perfect Intense หรือเหมือนกับ Gucci Floral Gardenia นะครับมันไม่ได้เหมือนแต่มันมีความรู้สึกให้นึกถึงประมาณนั้นในแว็บแรกที่ออกมาแต่สุดท้ายกลิ่นที่มันติดผิวอ่ะมันมีความเป็นความละมุนละมุนเหมือนกับกลิ่นวานิลา เป็นวานิลาที่มากับกลิ่นแบบถามว่ามีไม้ชัดเจนไหมมันมีไม้มาเบาๆทุกคนส่วนมากอ่ะกลิ่นท้ายๆของเขาอ่ะจะเป็นแนววานิลาแล้วก็กลิ่นของ olibanum นะครับมีความเป็นยางไม้ประมาณนี้นี่คือโดยรวมของ Fame กลิ่นจะเป็นประมาณนี้การกระจายตัวที่ผมบอกหนึ่งแขนหนึ่งศอกอย่างนี้ได้อยู่ในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกอ่ะคนรอบตัวจะได้กลิ่นเราแต่พอมันอยู่ไปเรื่อยๆพอมันกลายเป็นกลิ่น skin scent ทุกคนถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์หน่อยนะ ความเป็น skin scent เขาอ่ะเขาจะลากยาวได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าฉีดแบบธรรมดาแบบ สองสาม สเปรย์หนึ่ง สอง อกหลังอ่ะสี่สเปรย์ประมาณเนี้ยเขาจะอยู่ประมาณ ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมและกลิ่นที่เป็นกลิ่น skin scent จะต้อง มาดมแบบนี้ถึงจะได้กลิ่นนะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้ดังนั้นถ้าคุณคาดหวังการกระจายตัวของน้ำหอมอะ Fame อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณคาดหวังของ packaging อะผมว่ามันก็มีความแบบสวยงามน่ารักดีนะครับมันแบบคุณเห็นความระยิบระยับไหมความใส่แว่นความอะไรเงี้ยผมว่ามันดูดีมากๆแล้วขนาด สามสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตร และ แปดสิบมิลลิลิตร ของเขาอ่ะมีลักษณะขวดที่ต่างกันก็คือ สามสิบมิลลิลิตร อ่ะมันจะไม่มีเพจแบบนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับแต่ถ้าเป็นขนาด ห้าสิบ กับ แปดสิบมิลลิลิตร ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ทั้ง Paco Rabanne Phantom และ Paco Rabanne Fame เนี่ยถ้าชอบขวดน้ำหอมรักขวดน้ำหอมแล้วมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวคุณจะต้องกรีดร้องกับสิ่งนี้เพราะว่ามันน่ารักจริงๆน่าสะสมจริงทุกคนและสุดท้ายนะครับระหว่าง Paco Rabanne Phantom กับ Paco Rabanne Fame ผมชอบตัวไหนมากกว่ากันผมพูดเลยนะว่าถ้าในเชิงไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ผมให้ Paco Rabanne Fame ครับตัวนี้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนเพราะว่ากลิ่นมันดูใช้ง่ายแต่ถ้าคุณจะหาความแปลกใหม่ของกลิ่นอ่ะอันเนี้ยไม่ตอบโจทย์เลยนะในความแปลกใหม่อ่ะผมรู้สึกว่ามันมันดูแบบ ดูเป็นเหมือนน้ำหอมเซเลบแล้วมันก็เป็นเหมือนน้ำหอมทั่วไปธรรมดาแต่ว่าหอมไหมหอมนะครับใช้งานง่ายดีนะครับเข้าใจง่ายดีแต่ถ้าคุณหาความแปลกใหม่ในการแบบว่าฉีดน้ำหอมรู้สึกว่าเปิดประสบการณ์อยากจะแบบสุดโต่งไปเลยหอมก็หอมแบบแปลกๆไปเลยแบบลาเวนเดอร์ก็ลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยคือแบบตีกันไปหมดนะ Paco Rabanne Phantom อยากเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากได้น้ำหอมที่มีความแบบเปิดประสบการณ์แปลกๆอาจจะใช้งานได้ ถ้าใช้งานเรื่อยๆมันก็เริ่มใช้งานได้แล้วก็ไม่รู้สึกแย่เหมือนตอนแรกๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเอาพูดถึงการใช้งานง่ายแบบซื้อมาแบบปลายๆแล้วโอเคแหละ Paco Rabanne Fame ตัวนี้ตอบโจทย์มากกว่าแต่ขวดก็น่ารักทั้งหมดครับถ้าเป็นไม่ได้อะผมอยากได้ให้ขวดจิ๋วของ Fame เหมือนกันนะเพราะว่า Phantom ขวดจิ๋วแม่งน่ารักดีนะครับไม่รู้ว่า Fame จะเป็นยังไงผมแต่ผมเดาว่าถ้า Fame มีขวดจิ๋วก็น่าจะเป็นเหมือนขวดขนาดอ่าสามสิบมิลลิลิตรของเขานะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับน้ำหอม Fame ของ Paco Rabanne เนี่ยเหมาะกับใครผมรู้สึกว่า เหมาะกับสาวๆมากกว่าเป็นน้ำหอมที่รู้สึกเลยว่ามีความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถใช้ตั้งแต่มัธยมต้นจนกระทั่งถึงวัยมหาลัยและวัยทำงานได้เลยสำหรับตัวนี้ใช้ไปเที่ยวก็ได้ใช้ไปเดินเล่นก็ได้ใช้ไปเดทก็ได้ใช้ไปทำงานก็ได้ครับผมถ้าคุณรักกลิ่นของวานิลาถ้าคุณชอบกลิ่นที่มีความหวานหวานมีความยางไม้อะไรเงี้ยคุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้ครับผมแต่ว่าถ้าคุณจะคาดหวังกับความเป็น mango ของมันความสดชื่นของมันนะมันให้ความสดชื่นของคุณได้แค่ระยะเวลาแป๊บหนึ่งเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นของวานิลาครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาเจอกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ